กาชาดจังหวัดทุกๆคน มีจิตกุศลและศรัทธา จะช่วยเหลือทุกชีวิตด้วยใจเมตตา เรื่องใดที่หนักหนาจะทำให้มันผ่อนคลาย
บนพื้นที่ราบลุ่มกว่า หนึ่งพัน ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ หกแสน ไร่ ภาคกลางของประเทศไทยเป็นที่ตั้งของจังหวัดอ่างทอง ดินแดนแห่งประวัติศาสตร์ สืบสานเรื่องเล่าขานด้านพุทธศาสนามานับร้อยร้อยปี มีคำขวัญประจำจังหวัดว่า สมเด็จเกศชัยโย หลวงพ่อโตองค์ใหญ่ วีระไทยใจกล้า ตุ๊กตาชาววัง โด่งดังจักสาน ถิ่นฐานทำกลอง เมืองสองพระนอน ปัจจุบันมีนายวิศวะสศิสมิทธิ์ ดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง
เหล่ากาชาดจังหวัดอ่างทอง ขอนำเสนอโครงสร้างการบริหารงานและผลการดำเนินงานในห้วงระหว่างเดือนกรกฎาคมถึงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า รวม สี่ เดือน ดังนี้ โครงสร้างเหล่ากาชาดจังหวัดอ่างทอง ประกอบด้วย นางศรีพันธ์ สศิสมิทธิ์ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดอ่างทอง รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดอ่างทอง สองท่าน คือ นางสุทธินันท์งานเลิศ นางสุภวรรณไกรเพิ่ม นางสาวสุดาพรสำราญ เป็นเลขานุการ และกรรมการอื่นๆอีก ยี่สิบห้า คนสรุปผลการดำเนินงานและโครงการต่างๆของเหล่ากาชาดจังหวัดอ่างทอง ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า รวม สี่ เดือน มีดังนี้ งานบรรเทาทุกข์ เหล่ากาชาดจังหวัดอ่างทอง ได้ออกเยี่ยมเยียนและให้การสงเคราะห์ผู้ประสบอัคคีภัย ในเขตอำเภอวิเศษชัยชาญ จำนวน หก รายโดยการมอบถุงยังชีพให้ครอบครัวละหนึ่งชุด เครื่องใช้ในครัวเรือน คิดเป็นเงินครอบครัวละ สองพันห้าร้อย บาท พร้อมด้วยเงินสด ครอบครัวละ ห้าพัน บาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้น สี่หมื่นห้าพัน บาท งานคุณภาพชีวิตและสังคมสงเคราะห์ ออกเยี่ยมเยียนผู้สูงอายุ ผู้ยากจน และผู้พิการ ตามโครงการกาชาดพบปะเยี่ยมเยียน ผู้สูงอายุ ผู้ยากจน และผู้พิการ และร่วมออกหน่วยกับโครงการบำบัดทุกข์ บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้กับประชาชน หรือจังหวัดเคลื่อนที่ของจังหวัดอ่างทอง ตามอำเภอต่างๆ ในห้วงเดือนกรกฎาคม ถึงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จำนวน สิบ ครั้ง ประชาชนได้รับการสงเคราะห์ สองร้อย ราย เป็นเงิน หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พัน บาท งานรับบริจาคโลหิต ดวงตา และอวัยวะ ได้จัดทำโครงการรณรงค์จัดหาผู้บริจาคโลหิต โดยจัดทำคู่มือการบริจาคโลหิต แจ้งในที่ประชุมหัวหน้าส่วนราชการ รณรงค์ตามโรงเรียนต่างๆ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่ง รวมทั้งแจ้งในที่ประชุม กำนันผู้ใหญ่บ้านตามอำเภอทุกอำเภอ และได้ออกหน่วยรับบริจาคโลหิต รวมจำนวน ยี่สิบเก้า ครั้ง ได้โลหิตรวมทั้งหมด หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบหก ยูนิต หกแสนห้าหมื่นเจ็ดร้อย ซีซี มีผู้บริจาคดวงตาสองราย และบริจาคอวัยวะสองราย การหารายได้ มีรายได้สุทธิจากการจำหน่ายสลาก สองล้านสี่แสนสามหมื่นเจ็ดพันหกร้อยแปดสิบ บาท รายได้จากเงินอุดหนุน ห้าแสนหกพัน บาท รายได้จากผู้มีจิตศรัทธา บริจาคเงินให้เหล่ากาชาดจังหวัดอ่างทอง สองหมื่น บาท และรายได้จากการรับสมัครสมาชิกสามัญ สามพัน บาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้น สองล้านเก้าแสนหกหมื่นหกพันหกร้อยแปดสิบ บาท งานสนับสนุนกิจการยุวกาชาด อาสากาชาด เหล่ากาชาดจังหวัดอ่างทอง ร่วมกับสำนักงานยุวกาชาด สภากาชาดไทย ได้ดำเนินการฝึกอบรม อาสายุวกาชาด หลักสูตรพื้นฐานยุวกาชาด เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยมีนักเรียน นักศึกษาที่มีอายุระหว่าง สิบห้าถึงยี่สิบห้า ปี จากโรงเรียนต่างๆ ในเขตจังหวัดอ่างทอง เข้ารับการฝึกอบรม จำนวน แปดสิบ คน ใช้สถานที่ฝึกอบรม ณ วัดขุมทอง ตำบลไผ่จำศีล อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทอง การประชุม ร่วมประชุมคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดภาคหนึ่ง ณ จังหวัดสมุทรปราการ ได้จัดประชุมคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดอ่างทอง กิ่งอำเภอป่าโมก และอำเภอสามโก้ และร่วมประชุมกับส่วนราชการต่างๆ รวม สิบ ครั้ง งานสนับสนุนกิจกรรมต่างๆของสภากาชาดไทย ร่วมโครงการตรวจวัดสายตาสภากาชาดไทย เพื่อเด็กนักเรียนในชนบท ณ โรงเรียนสตรีอ่างทอง ร่วมต้อนรับพลโทนายแพทย์อำนาจบารี ผู้อำนวยการสำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์ สภากาชาดไทย มอบถุงทานน้ำใจให้กับผู้ประสบอุทกภัย ณ องค์การบริหารส่วนตำบลโผงเพง อำเภอป่าโมก จังหวัดอ่างทอง ต้อนรับคณะผู้บริหารระดับสูง โครงการ จี เอส เค ธนาคารยาเพื่อประชาชน จากสำนักงานใหญ่ประเทศอังกฤษ โดยออกปฏิบัติงานร่วมกับหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ของสำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์ ที่ศูนย์สภากาชาดไทย เวชพาหะ เฉลิมพระเกียรติ หมู่ที่ เก้า ตำบลบางจัก อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทอง การดำเนินโครงการในพระราชดำริ ร่วมต้อนรับร้อยเอกไพบูลย์ สุเจตนี รองผู้อำนวยการกองงานพระวรชายา ผู้แทนพระองค์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร และพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าศรีรัตน์ พระวรชายา ในโอกาสตรวจติดตามโครงการสายใยรักแห่งครอบครัว ณ ตำบลบางเจ้าฉ่า อำเภอโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทอง งานเป็นตัวแทนของสภากาชาดไทย ร่วมต้อนรับนายมนัสโนนุช ผู้แทนพระองค์ ทูลกระหม่อมหญิง อุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพันนวดี เนื่องในโอกาสมอบสิ่งของพระราชทาน โครงการ หนึ่งใจให้ประชาชน ณ อาคารสำนึกรักบ้านเกิด องค์การบริหารส่วนจังหวัดอ่างทอง และมอบสิ่งของพระราชทานแก่ผู้ประสบอุทกภัย ณ องค์การบริหารส่วนตำบลโผงเพง อำเภอป่าโมก จังหวัดอ่างทอง เหล่ากาชาดจังหวัดอ่างทอง ได้เป็นตัวแทนเข้าร่วมในพิธีและกิจกรรมต่างๆที่สำคัญ เช่น ร่วมพิธีวางพวงมาลาถวายราชสักการะ สมเด็จพระนารายณ์มหาราช พิธีเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษาห้ารอบ ร่วมพิธีเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ เฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบพรรษา ร่วมพิธีสดุดีคนสำคัญ พันท้ายนรสิงห์ ร่วมพิธีวางพานพุ่ม เนื่องในวันพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และพิธีวางพวงมาลา เนื่องในวันปิยมหาราช กิจกรรมพิเศษ ร่วมโครงการเข้าวัดทำบุญ วันธรรมสวนะ โดยการร่วมปลูกต้นไม้ และทำบุญตักบาตรทุกวันพระ โครงการและกิจกรรมอื่นๆ ที่ได้ดำเนินการไปแล้วในรอบสี่เดือน โครงการผู้ว่าและกาชาดสร้างบ้านสานฝันให้กับผู้ยากจน ได้ดำเนินการมอบบ้านตามโครงการผู้ว่าและกาชาดสร้างบ้านสานฝันให้กับผู้ยากจน ในเขตท้องที่อำเภอสามโก้จำนวนสามหลัง เป็นเงิน หนึ่งแสนสองหมื่นสามพันหกร้อย บาท โครงการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ โดยร่วมกับโครงการประชาอาสาปลูกป่า แปดร้อย ล้านก้า แปดสิบ พรรษา มหาราชินี ณ อุทยานสวรรค์อ่างทองหนองเจ็ดเส้น อำเภอป่าโมก จังหวัดอ่างทอง สำหรับผลการดำเนินงานของเหล่ากาชาดจังหวัดอ่างทอง ก็มีเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
จังหวัดพร้อมเดินไปด้วยกัน ก้าวไปเพื่อสืบสานสร้างสรรค์ให้เมืองให้สมบูรณ์เหล่ากาชาดจังหวัดพร้อมเดินไปด้วยกัน ก้าวไปเพื่อสืบสานสร้างสรรค์ให้เมืองให้สมบูรณ์